เอา
สวัสดีค่ะน้องนิ้งกินแซ่บสวัสดีค่ะพี่น้องปองปาเป็นสิพาไปหาหน่อไม้ค่ะ มาจ้ะมาดูว่าจะมีหรือบ่มีนะคะ หาก่อน ปลาหลายหลายมาแหม่มาซอยกันหาค่ะแม่ ใส่หล่ะ ใส่ เป็นบอก จับมาที่หาง
บอกเลยว่าบอกเป็นทหารจับโอ้โห
โอ้มันอยู่เหลือกเนาะเนี่ยบ่เห็นเนาะเห็นแต่ตาบ่ดีอยู่
นี่มาซับเลยนี่นอบอกไงนี่
เอามา
ขุดออกใบออกเห็นบ่
นี่ไง
เออ
โอ้ยโอ้ย
เลยพูดเอาไว้บ่ได้เอาไว้เขาเอาหมด เขาซับไปกิน
โอ้ยหกถูกปะ
โอ้เขาสับเอาหมดพวกเขาทามันบ่มีเหลือแล้ว
ที่ไหนหนอ
ขาดเนาะ
ขาดระวังเมียตาด้วย
เสียงจ้ะไอ้ตัวนี้มันเย็นเป็นหัว
หาหน่อไม่เจอ
นี่ไงหน่อมัน
มันอยู่ลึกพี่น้อง
อุ้ยมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ไงนอนไง
นี่
มันใช่ใช่ไหม
เออขาดแล้วนี้
มันจะแบบใดแบบนี้
ดังเกล็ดมัน
ยกมา
เข้าไป
โอ้ย
ตาบอด
ระวังระวัง
เรื่องจะไม่ได้พัวนี่ล่ะเงินตาบอดนี่ล่ะ
ดูสีเสื้อจ้ะ โอ้โห
นี่จ้า
อ้วนคือคนเห็ดนะ อ้วนคือคนสับเหรอวะ
ปูนไปโกสุดนี่
เอาถือแบบนี้
คือ
มาค่ะ นี่เราเท่านี้
นี่เอาตัวนี้นะ
พูนเท่าลางกับมีเท่าห่าน
นี่
ระวังลื่นเด้อ
ฝุ่นลงไปฝุ่น
นี่ไงหน่อหนึ่ง
อันนี้ใหญ่มากแม่มาดู
ใส่
นี่
รู้แล้วไงรู้ทางกันได้
นี่นะแล้วมันตกหัว ถ้าพุ่นไปเง่าโกนั่นอยู่ข้างล่าง
สองหน่อนะคะ
อุ้ยอันนี้ใหญ่มาก อุ้ยบอกเข่าเว้ย
สับสูงๆเนี่ยว่ามันทั้งไตมันแข็งสูงขึ้นมาอีก เออ
บอกว่าจะกินให้สุกไปเลยนะจ๊ะ
โอ้ยมาซอยกันดึง
โอ้ยอุ้ย โอ้ยหงายหลังแล้วพี่น้อง
เสียงเนาะ เรือ
โอ้ย โมโหเลยล่ะ
ระวังเด้อข้างล่างอ่ะ
แท่งด่างเด้อ
มันจะมันบ่มีน้ำเหรอ
นี่ค่ะ
ระวังเด้อ
มันยางยาว ที่เขาบนนี้ ไปเขาบ่ เอาไปเขาบ่
ไปแกงสดกันเลยตัว
หน่อยมันจะกินห่อหมก
บอกอ่ะ ที่เราจะกิน
แม่เป็นว่าที่จะเอาไปเฮ็ดอันนั้น
กินหยังหมกหม้อ
เจียวพริกกะปิ
โอ้อันนี้เจียว
โอ้เลือดออกมาได้เราไม่ซอย
เมื่อยเหรอพี่น้อง
หลากหลายเมนูเด้อค่ะมื้อนี้
ฉัน วันนี้ก็รอดูนะครับว่าเราจะทำอะไรกิน
เอาไม่เอาตรงนั้นเหรอ
มาเดี๋ยวค่อยไปเอามันอยู่นั่นนะมันสีมือตกน้ำ
มันน่ากลัวนะคะตรงนั้น
นี่ปะ
นี่เอาไปในก้อนก็จะเอาไป
อุ้ย ปลาตามหัวพี่น้องเมื่อยเมื่อยค่ะ
ตามหัวหอบหอบไปแล้ว
นั่งกวดบาดมือพ่องมันนี่
มือนี่ก็กวดบาดจนมือพองเลย
อันนี้สามหัว
พี่น้องเบิ้งพี่ นี่ค่ะ นี่จ้า
แต่ว่าไปจับมันใหม่แต่ว่าไปจะเมื่อยเมื่อยที่อยู่
เอาไปทั้งครึ่งหักกันเบิ้ง
อุ้ย
ว้า
โอ้ย บ่ได้ดอกปานนี้
นี่
เสียมหัก
ว่าแล้ว
อุ้ย
มันหักเลยบ่
หัก
เออ
เตรียมหักพี่น้อง
หักเอาเวียนลูก
แล้วมันไม่ได้ดอกเบี้ยหน่อย นั่นขาดหมดตัวนั้น
ได้บ่หนิง
เราไม่ได้เอามีดมาด้วยเนาะ
หมดแล้ววันนี้
ไม่ต้องงัดอะสับแล้วก็เอามืองัดเอา
เอาขายันเอาเลย
อุ้ยตาย <laughs> ตายแล้วพี่น้องข้างไงายหลังแล้วจ้ะ
อ๋อ
เสียมหัก
เสียมหักจ้า
จับมาไม้จนเสียมหักเลย ไม้สามหน่อย
โอ้ย
เอามันหมดหรือยังนี่สว่าน นิ้งเอา
โอ้ยไม่มีคนหักไปนั่นน่ะ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน
โทรหาอนาถเอามาให้
เราไม่ได้เอามีดมาเนาะ
เออโทรให้น้องมาให้ปะ
นั่งอยู่บ้านบ่
อยู่บ้านฟุกไหมหรือเปล่า
ไม่กด stop ก่อนค่ะ
อันไหนวะ
ข้างบนไม่ใช่
โอเค
พี่น้องค่ะเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนค่ะเสียมหักค่ะ ฝนกระสิตกเนาะโอ้ยลอกมือก่อนสิได้บ่
เป็นเสียง3 โลได้เลย
เอามือออกไกลๆมือเนี่ย
ไม่ได้
บ่ได้ซ้ำ
ได้เลย
หัก หักอันนี้อ่อนอยู่ข้างล่าง
ก็หยังทางนั้น
ไม่ได้แต่หัวเล็กมันก็ไม่ได้สิ
เข้าไปได้ไหมนะ
เดี๋ยวคนจะเอาเสียมนี่ เชิญบอก
ยังเอาอย่างนี้
เสียมหักเนี่ยมีพยาบาลเอามายืมนะมาอีกบ่เนี่ย
ไม่ได้เฮือดอมอยู่แล้ว
เออเงื่อนไผกระสั่ง
โอ้ นั่นคือเอา
ไม่อันนั้นมันกลับมาอีกไหม
นักการที่บ้านเลย
โอ้เอาหน่อไม้
เออไปได้ปะล่ะ มาได้โห
เดี๋ยวถอยหลังก่อน
10ล้อยังวิ่งผ่านได้เลยโอ้โหสองคันนั่นแหละจริง
ไม่มีฝีมือเลยงับงาบม่วงนี้เป็นยังเอาไปยัดงาบม่วงนี้แบบนี้
ไม่ครับหนิงพับกระจกได้ไหม
ได้
หนิงมา ได้ไหม
ได้
ป้าต้องคุณยังไงกลัวอยู่
โอ้ยงาใหม่เดี๋ยวโยนปากข้างเดี๋ยวก้อนทาง
นี่ค่ะ
ลังลงน้ำเมื่อกี้นี่
ได้ป่ะต้องนะ
มาค่ะ
โอ้
เนี่ยพื้นที่ไฟฟ้าเนี่ย
โอ้น้องทำไมตาทำไม
อะไรจ๊ะ นี่แหละ จ้า
นอนแล้วมันอยู่ลึกไม่ได้หรอก
หวานอยู่ตรงไหนคะ
พูน
ถ้ามันตกก็ต้องไปเอานั่นเลย
เดี๋ยว
วันนั้นมันลึกไป
มือที่สองหน่อสามหน่อนุ่น
เออ
กันได้เสียงหาย
อุ้ยยาใหญ่ด้วยว่ะหนู
ฉันจะลงไปนะคะ
งาครบดูอย่างดี
โอ้ยจะมืนปะเนาะ
นี่คืออย่างหอดนี่เลยแต่ว่า
โอ้
มันกิน
เงินตกได้
ตกยังมันตกดอกตกคือบอกเลยระวังที่มันตกเลย
ไม่เลยสิเสียบดาบนะคะ
เสีย
โอ้ย
วันนี้ไม่ได้มนต์หายวันนี้อู้
ถ้าต้องใส่ถ่ายเนี่ยพี่น้องขา
เออแม่งสั่งสบายมาซับน้องใหม่
<laughs>
ใส่ข้าวนี่
เกิดมากที่มันยากกันเนี่ย อุ้ยทางนี้ข้างหลังก็มี อันนี้เอาไหมเล็กๆเนี่ยไม่เอาหรอกเนาะ
ไหน
มันหน่อยผลเนาะ
เอาทางใต้นะเอาทางใต้นิ้ง
อันนี้นะ
เออ
โอ๊ย
โอ้ย
หนิงระวังนะ
ดึงมาไทยไว้เด้อดึงมาไทยไว้เด้อระวังสิ่ง
หมด ลังลงน้ำกันเลยอยู่
มาแล้วจ้าเสียมนิ้งมาแล้ว
มาและบอก
มาแล้ว
มาเร็วมาแล้วมาเร็ว
ทหารไปเอามา
มาเร็วมาแล้วมาเร็ว
โอ้ย ทำจะได้เสียงหักว่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ จะกระโดดลงน้ำหรือว่าอะไร
พูดแล้วตั้งแต่เลย
สิกิ่งลงหน้ากับพระจักพี่น้องค่ะ
นี่ต้องเอารุ่นนี้ อ้าว
โอ้
หมดเอายืนเถอะ
โอ้ย
มันมีมั้ย ได้ปะ
ยัง
เอาไปแล้ว คือโง่กระโดดไปเลย
ซับมาอย่าซับแข็งอะไรเด้อดึงตัวนั้นอีกหักตัวนั้นอีกเด้อ
อู้อันนี้แบบหนักมาก
ซับสูงๆของได้อ่อนๆซับมาเลย
ถ้าอันนี้หักก็คงต้องบายแล้วนะคะงานนี้
ก็คงต้องเลิก แล้วแหละกิจกรรมเนี้ย
ตัวเดียวยังนี่
ฮะ
พี่แม็กพี่แม็ก
เรียบร้อย
ท่านเขา ถ้าแข็งแห้งก็ไม่ต้องไปสับหรอกเดี๋ยวมีดมันจะหัก
หนิงระวัง เวลาเธอดึงแล้วเธอจะหงายท้อง
เอออย่าซิดแรง
ไปหาน้ำได้นั่น
ระวังเด้อ
ถ้าเกิดลงน้ำพอดีตัว
คนก็ลงน้ำตามที
เออ
แต่มันอ่อนอยู่ได้หน่อยบึงว่าหน่อยเนาะ
น้ำแพงแต่เบิ้ง
มันออกมันกำลังออกนะ หักไปเลย
อันนั้นเอามีดฟันหมองเธอสับบ่ได้บ่
เอาขายันเลย
นี่บอก
เออ เพราะว่ามันเป็นนอกมานะเออ
แมนเออนะ
คือสิแซ่บเนาะหน่อไม้ชุดนี้
ลำบากแน่ ลำบากอย่างเองเลย
คือจะปลูกน้องใหม่ขายน้ำเขาบ่ได้ดอก
เออนะ
โอ้ย
ระวังกระเด็นไปหน้าเธอมามันถึงจังหวะ
ไหน เออมันสิลบไปทั้งพุ่น
โอเค
เออ
อุ้ยเอาจนแก่เพื่อ
แข็งเป่งเลยแต่พอแต่มันบ่เอิญฟันเอาดีกว่าอีกง่ายกว่าอีก
เออ
ถ้านอมันสั่นเนาะ
น้ำหนักสิลดอยู่10 โลค่ะมื้อนี้
<laughs>
ทั้งถูบ้านทั้งอันหาหน่อไม้
โอ้นั่นตัวใหญ่เอามาแล้วนี่น้อยน้อย
โอ้ย ถ้าไปไม่ได้ผมมันเกาะ
ค่อยๆแกะ
สิอ้อมไปทั้งพุ่นบ่บัน
มีบ่ทางพูดหนิง
โยนมาเถอะ
นู่นนู่นนู่นขอนมันลงน้ำ
ไม่ขอ ตกน้ำแด้
โอ้ย
เออไปลงไป
อ่
เอากลับมา
อีกคือเก่า
าบอก
คืนอีกแล้ว
เธอขึ้นมาสิ
ก็อยากไปจ้ะ
ขึ้นมาแหม่ เออเออ
โอ้ ยหน่วยใหญ่
ใหญ่มากค่ะ
เนี่ยกำลังเกิดเต็มเลยฝั่งนี้เจ้าหาน
อันนี้อะไรนี่
เกิดชิดไปปะ
โอ้ เนี่ยจะเอาหน่อนี้มันเต็มเลยฝั่งนี้น่ะ
มันบ่มีคนเห็นเนาะ
มันมีคนหมุนมันมีคนหมุนไป
เอาเธอเสียม
บางหันซับไปทางพี่ได้ตอนซับให้นิ้งตอนนั้นเด้บ่ได้ลงไปทางใต้แล้วนี่
อุ้ยมันเล็กไปไหมวะอุ้ยอันนี้นอใหญ่ฮิฉันอยากได้ฉันเอาก่อน
เสียมเอาเสียมนิ้ง
ระวังมีดมันไหลเอามีดดูมีดด้วย
มีตกน้ำเด้อบ่มีเด้อ มันอยู่ในฝั่งห่วยคุณยายปลูกจะได้ปลูกในฝั่งห่วย นี่หนิงผู้หน่อยเนาะ อย่างใหญ่เลยหน่อยเลย ถ้าเรามันมาเอาไปกินคนอื่นเขามาเขาก็ไปขโมยเอาหมด เราก็ต้องเอาไปกิน
กินไม่กินเราก็ตัดไว้ก่อน
กินไม่กินก็ต้องตัดไปก่อน เดี๋ยวคนอื่นเขามาเห็นเขาก็จะเอา
มาค่ะลงมาค่ะลูก
โอ้ย
โว้มีแต่น้อยใหญ่ๆเลยนี่มันอยู่จะได้จังไดวะ
เออไว้นั่นแหละขึ้นมาเถอะ
ระวังเด้อเลยอย่างเงี้ย
เอามามา
แม่นบ่ล่ะ
ระวังมือหน่อยหน่อย
แต่ฉันลงไปนี่ฉันขึ้นยากเลยนี่ฉันโตไง
ดาบยังน่ะ
เอ้ย
จับไว้จับไว้
แน่แน่แน่
ตายแล้ว
โอ้ยกับบ่ไหวเด้อ อุ้ยมีหอดงูหอดขาบงูหลอก
ปลอดภัยเนาะระวังเด้อ
ดีได้มันบ่มีโอ้มันไปแอบอยู่
นี่บักไงนึงคานี่
มันไปแอบอยู่เนาะ มันแอบอยู่บักเหง้าหนึ่งเอ้ยเอามาเบิ่งกระทั่งที่เนาะ
โอ๊ย
เอ้
นี่
ย เป็นพวก
โอ๊ย
บ่ต้องเอาดอกมั้ง
ไม่เอาเราเลยเป็นเราขุดที่เหยียบก่อน
ข้างเหยียบว่ะ
มีแต่คนให้กำลังใจเลย สิได้งมปลาได้มื้อนี้
งมหอยหอยขาเนี่ย
เสือกะเขียว อันกอไผ่กะเขียวพี่น้อง
เข้ากันหมด
แม่เห็นบ่ล่ะ
เนมเห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่นั่นนี่ในกอไผ่ เขียวเขียวไผ่กับเขียว มันที่ทำฝุ่นสหารมันนี่ทำที่มัน มีเดียวนะ ส่วนมันจะออก กำลังออกสูงหน่อย สูงเลย
พลังสร้าง
อาทิตย์หน้าก็ได้กินอีกนะ
ใครกินหน่อย
ก่อนเมื่อค่อยมาสับ เอาเมื่อกินบ้าน
แมนอยู่อืม
เฮ้ยมันจะยาวทันบ่หมด
<laughs>
มันจะยาวไหมลูกมันยาวอะไรเลย
ให้เวลา1 อาทิตย์อ่ะยาวไหม
ตะนิงมาวันไหน นิงมามันนั่นหน้ายังซับไปให้กินอันเดียวจากมือมันหน้านี่มันยังยาวอีกแล้วหน่อยนี่
ห้ามือบ่มื้อนี้มือที่ห้า
ทันอยู่สถานทัพพีไม่ถึงสี่หานอกำลังไง
เออนี่จะซ้ำนี่ ซับไปให้ซ้ำเนี่ยมันน่ะที่ให้มกหมอให้นี่
เออนั้นก็ไม่ต้องสับมันสิ ปล่อยให้มันขึ้น
เออ เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องสับมันหรอกทางนี้จะตกห้วยแล้ว
ก็ว่าจะได้ไปก็ว่าจะได้ไปมันก็ยาวแล้วค่อยมาสับอีก
โอ้ยเหมือนแหละทั้งผีดงนี่
กินมาเธอเธอ ตอนนี้ก็กินหมดหมู่บ้านแล้ววะนี่
โอ้ยกินไม่หมดดอก
ดูวิธีการขึ้นนะคะ
โอ้ย
อาหารต้มกิน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มันลำบากอีหลีเด้อ
โอ้ยลำบากหน่อไม้กว่าจะได้กินหน่อไม้ลำบากมากเลย
ฉันว่าซื้อกินง่ายกว่า
โอ้ย
พี่น้องเด้อสื่อกินเอาเด้อจะง่าย
โอ้ย หน่อบักใหญ่เลยเบิ่งหน่อไม้นี่หน่อบักใหญ่เลย
จะ
<laughs> นี่นี่รอที่เธอว่าบักไง
ไม่อันนั้นมันอยู่ข้างบนไงฉันก็เลยสับ
หน่อ
ของสภาพ
โอ้ถอดเกิบเลย ถอดเกิบเลยน้องไม่ถอด
<laughs> เอาเสียมาก่อน
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
ไม่เอามีดไปก่อน
เราหาน้ำเนี่ย เดี๋ยวเพิ่ง
เอามีดกับเกิบ
โอ้ถอดเกิบเลยนะคะถอดเกิบเลยขึ้นไม่ได้
มันมืนเนาะเกิบมันมืน
ถอดเกิบเลยเห็นไหมเกิบ
อ๋อ <laughs> จะบางนั้น
ตายจ้ะ
ลงทุนอีหลีพี่น้องเบิ้งหนานะคะ กลัวจะได้น้องใหม่กิน โอ๊ยจากนั้นที่ละแม่
15
โอ๊ยพ่อละล่ะเดี๋ยวไปหาน้องใหม่ต่อกับพี่น้องที่จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะจากคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ